สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ketsirin Mhuenpong ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนมาบยางพรวิทยาคม ต่อไปนี้จะเป็นการนำเสนอผลงานสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาค่ะ
เนื่องจากทางโรงเรียนมาบยางพรวิทยาคมของเรานะคะ ได้ทำการเปิดสายการเรียนศิลป์อุตสาหกรรมไฟฟ้าในระดับชั้นม.ปลายค่ะ ซึ่งในหลักสูตรก็จะระบุให้มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิชาวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็จะมีวิชาที่เกี่ยวข้อง เช่น วิชาวงจรไฟฟ้ากระแสตรง วิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น และอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่จะต้องมีการเรียนทฤษฎีควบคู่ไปกับการปฏิบัติ เนื่องจากนักเรียนที่จบหลักสูตรไปนะคะ จะต้องมีทั้งทักษะความรู้และสามารถปฏิบัติได้จริงค่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของวิชาดังกล่าว ปัญหาที่พบนะคะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ทางสถานศึกษาของเราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้เลย ทางผู้อำนวยการของเรานะคะ จึงมอบหมายให้ผู้สอนทำการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand และ on demand เท่านั้น ทำให้นักเรียนของเราไม่สามารถมาปฏิบัติหรือทดลองต่อวงจรจริงได้ที่สถานศึกษา เนื่องจากวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสตรง และวิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะคะ ที่เราทำการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในเทอมนี้ค่ะ เป็นวิชาที่เป็นวิชาพื้นฐานสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการนำไปต่อยอดในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป จึงสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับทั้งความรู้ทางด้านทฤษฎี และต้องฝึกปฏิบัติควบคู่ไปด้วย จึงจะสามารถเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด สืบเนื่องจากปัญหาดังกล่าวนะคะ ที่นักเรียนของเราไม่สามารถมาปฏิบัติและทดลองจริงได้ที่โรงเรียนนะคะ ทางผู้สอนจึงได้มีวิธีการแก้ไขปัญหาโดยการนำนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบของโปรแกรมออนไลน์เสมือนจริงนะคะ คือโปรแกรม Tinkercad ค่ะ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับโปรแกรม Google Meet นะคะ Google Classroom และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีการสร้างวิดีโอสาธิตและอัปโหลดลงช่อง YouTube เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม หรือทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการอธิบายขั้นตอนการพัฒนาสื่อออนไลน์นะคะ โดยจะเริ่มจากข้อที่ 1 คือ การสร้างบทเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Tinkercad นะคะ โดยเริ่มต้นเราจะขออธิบายข้อดี และคุณสมบัติของโปรแกรม Tinkercad ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ โปรแกรม Tinkercad นะคะ เป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยที่นักเรียนและครูผู้สอนเองสามารถเข้าไปใช้งานได้เลย โดยล็อกอินผ่าน Gmail ค่ะ เมื่อเรา search จาก Google มาแล้วนะคะ ก็เข้ามาที่บริเวณตรงล็อกอินนะคะ ก็ให้เรากด Sign in with Google ค่ะ ก็จะสามารถเข้าสู่โปรแกรมของ Tinkercad ได้เลยค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานะคะ เนื่องจากโปรแกรม Tinkercad เป็นโปรแกรมออนไลน์นะคะ ที่ใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ดังนั้นหากนักเรียนหรือครูผู้สอนนะคะนำ Account เดิมที่เคยล็อกอินแล้วนะคะ ไปใช้ในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น หรือไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตของนักเรียนนะคะ เครื่องใดก็ได้ค่ะ ก็ยังจะมีผลงานที่นักเรียนหรือครูผู้สอนนะคะ มาสร้างไว้เช่นเดิมค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นข้อดีข้อที่ 3 ของโปรแกรม Tinkercad นะคะ โปรแกรม Tinkercad มีอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ค่อนข้างครบถ้วนตามหลักสูตรแล้วก็ใบงานที่ทางครูผู้สอนกำหนดนะคะ นอกจากนั้นข้อดีอีกอย่างก็คือตัวอุปกรณ์นะคะ มีหน้าตาเสมือนจริงเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็ลักษณะการใช้งานนะคะ มีความเสมือนจริงทำให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้เมื่อมีการปฏิบัติจริงได้เลยนะคะ นอกจากนั้นหลักการทำงานที่เสมือนจริง เช่นถ้านักเรียนต่อวงจรผิดหรือจ่ายไฟฟ้าเกินนะคะ ก็จะทำให้อุปกรณ์นะคะระเบิดหรือว่าเสียหายได้เป็นต้นค่ะทำให้นักเรียนนั้นตระหนักถึงข้อควรระวังในการต่อวงจรไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ โดยใช้โปรแกรม Tinkercad นี้ร่วมกับโปรแกรม Google Meet นะคะ สามารถทำได้โดยการที่ครูผู้สอนทำการแชร์หน้าจอขณะที่ครูทำการทดลองต่อวงจร ให้นักเรียนได้ดูร่วมกันนะคะ รวมถึงให้นักเรียนปฏิบัติไปพร้อมๆกับครูนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถสอบถามได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ยังจะสามารถแชร์หน้าจอของตนเองนะคะ ให้ครูและเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนในห้องได้ดู และช่วยกันศึกษาค่ะ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียนที่ดี รวมถึงเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียนค่ะ อ่ะ ดีมากนะลุงเดชแชร์มา โอเค ต่อได้ไหมเนี่ยอ่ะโอเค อ่ะ เอาครีมมาหนีบวัดให้ครูดูหน่อยสิ
มาเลยครับครู
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาติดแค่แต่เอาใช้ครีมคีบไม่ได้นะครูลองอยู่นะในโทรศัพท์มันใช้ได้นะ
ได้แล้วครับ
เออโอเคเยี่ยมมากโอ้ตบมือ เอากดซิม นักเรียนผิดนักเรียนผิดอะไรอ่ะต้องรู้ตัว
อ๋อนี่ครับ
นักเรียนทำอะไรผิด มันไม่ขึ้น ถูกต้อง
มันต้องขึ้นแล้วล่ะครับเนี่ย
โอเค เก่งมากเก่งมากได้3.2เอ้ย 1.32K ที่ครูทำเนาะ ทีนี้
มันทำไมดูเละเทะอย่างเลยครับ
ในโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยสวยงาม
การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Tinkercad ร่วมกับโปรแกรม Google Classroom นะคะ ครูผู้สอนจะสามารถแชร์ลิงก์จาก Tinkercad ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นผลงานของครูนำไปโพสต์เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูใน Google Classroom ค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนก็จะสามารถแชร์ลิงก์จาก Tinkercad เพื่อมาส่งการบ้านครูใน Google Classroom เลย หลังจากที่นักเรียนทำการทดลองตามใบงานที่ครูมอบหมายเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการประยุกต์ใช้ Tinkercad ร่วมกับ YouTube ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยที่ผู้สอนนะคะจะทำการบันทึกวิดีโอขณะที่ใช้งาน Tinkercad อาจจะเป็นการต่อวงจร หรือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การสมัครล็อกอินโปรแกรมนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็บันทึกไว้และนำมาโพสต์เพื่อเผยแพร่ให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติม รวมถึงเพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาบทเรียน หรือช่วยในการทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนอีกด้วยค่ะ จากปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ และได้ทำการแก้ไขปัญหาโดยการจัดการเรียนการสอนต่อวงจรไฟฟ้าเสมือนจริงด้วยโปรแกรมออนไลน์ Tinkercad นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติผ่านโปรแกรมออนไลน์ และสามารถบรรลุวัตถุประสงค์รายวิชาได้ รวมถึงนักเรียนมีทักษะการใช้โปรแกรมจำลองวงจรไฟฟ้าเสมือนจริงด้วยโปรแกรม Tinkercad ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ